สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน อี พี ที่เก้าแล้ว กับผม นายสร้างสรรค์ขวัญเมือง สพหนึ่งทับเจ็ด วันนี้เรามาอยู่ในเรื่องประโยชน์ของการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เป็นยังไงนั้นไปติดตามเลยครับ ประโยชน์ของการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ มีดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เข้ารับการอบรมมีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ สอง การสร้างประสบการณ์เรียนรู้จากกิจกรรมจะช่วยให้ผู้เข้าร่วมได้รับการอบรม สาม สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้ผู้เข้ารับการอบรมเรียนรู้ได้ในระยะอันเวลาสั้น สี่ เป็นแนวทางในการพัฒนาบุคลากรและรู้จักแก้ปัญหาทั้งส่วนตนและส่วนรวม ห้า ช่วยให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อกัน หก ช่วยส่งเสริมให้การทำงานรวมพลังกันเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ เจ็ด ช่วยให้ผลงานเป็นไปตามเป้าหมาย วันนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ไปพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณสำหรับการรับฟังและการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ